สวัสดีครับพี่น้องครับสดๆครับตอนนี้เราอยู่บ้านขามป้อมครับตำบลบ้านลานอำเภอบ้านไผ่ จังหวัด ขอนแก่นครับในระหว่างเพิ่นกำลังติดตั้ง เสียงสีเสียงนะครับพาไปเลาะเบิ่งหลังฮ้านครับ บ่ได้ถ่ายหลังฮ้านให้พี่น้องเบิ่งจักเที่ยครับสวัสดีครับพี่หนุ่ย ครับ วิถีหมอลำมาฮอดก็ หาหม่องอยู่แต่งหม่องอยู่หม่องเซาครับ ได้หม่องอยู่หม่องเซาแล้วก็หาแนวอยู่แนวกิน ครับ แต่งหน้าแต่งตา บุกครัวป๋าอำนาจ มื้อนี้ได้หยังกินมื้อนี้ป๋า
ป่นปลา
ป่นปลา
ป่นปลานิ่ม
ต้มผักติบ่เนี่ย เอ้ย
หลายครับกับข้าวหลาย
นั่น อันนี้ก็ นี่บ่ป่นปลา โอ้
ต้มปลาต้องเอาพริกใส่เอา
กินง่ายอยู่ง่าย กินเพื่ออยู่ ครับ หม่องอยู่หม่องเซากะตามครับตำแหน่งที่เพิ่นจัดหาไว้ให้ครับ อันนี้ก็อยู่ หน้าเมรุเลยครับ ก็ จั่งซี้เลยครับ ลำแล้วก็มานอนเอาแฮง ครับขึ้นฉากไผฉากมัน ตามบทตามบาท ตามเรื่อง ที่เพิ่นได้เฮ็ด นะครับ แต่งไว้ให้สวัสดีครับ น้องฮักเพลงสวัสดีครับแม่แหม่ม สวัสดีแม่ติมครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อกานต์ชัยพ่อคำมอด พ่อธนดล สวัสดีครับ
ครับ
ป๊าด
สวัสดีครับ เสี่ยนนท์ มีเรื่องเด้อ
เพิ่นตำป่นหยังคือเป็นแดงแจ้แวงที่นี่
ป่นเดือด
เพิ่นรอยเลือดเพิ่นเฮ็ด
ชัดชัด
มีเรื่อง สิไปเคลียร์
พอดูได้ครับ
กับเจ้าอยู่บ้านมื้ออื่น
บ่
ชัดเจน
ไปบ่
ไป
ชัดอยู่
ไปนอนบ้านเนาะ
เลิกตี 3 แล้ว
มื้ออื่นบ่
ครับ สูงเนินก็บ่ไกลแล้วรถชั่วโมงเดียว
ออกด่านขุนทด สีคิ้ว
บ้าน
ครับ
ผมสิไปเฮ็ดไอ้
ไปจักทางอยู่โคราช
เฮ็ดแท็งน้ำให้แม่บ้านแท็งน้ำมันเอียง
ออกหนองบัวโคกเนาะ ออกหนองบัวโคก ด่านขุนทด หนองบัวโคก ด่านขุนทด แล้วก็สีคิ้ว แล้วก็
ครับ
สูงเนิน
เดี๋ยวไปชวนพ่ออีกแม่หน่อยว่าเราสิไปบ่ ก็ชวนเราเบิ่ง
ไปก่อนต้องขอสิ เลิกขอสิออกไป
คือ
ป๊าด นี่อิหยังเนี่ย
มันจะไม่ออกไม่ได้
ใช่
ครับ
รอยเลือด
อันนี้จอค้างอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าบ่มีรถมา
30 กีบ
30 กีบ รอยเลือด
ประเภทเนื้อนี่ไว้ใจได้เลยครับ ห่อส้มนี่ ส้มหมูนี่ บอส ท่าแข่งเลยแต่บอสเราซิมแล้ว
ปกติเราอ่อน เราเจ็บมือได้มื้อนี้ เราก็เลยขันบ่ค่อยถนัดปานใด
ครับ
เราเจ็บมือเราเลยบ่ได้ใส่มือขันมื้อนี้
เป็นหยัง เรายังคัน
<laughs> คิดเอาตัวเนาะ
เราศอกบ่
เราศอกขัน เราเจ็บมือเราขันบ่ค่อยถนัด มื้อนี้ผู้ใดซิมก็อาจสิเข้มนิดนึง
เอาท่าตัวเนาะ
เฮ้ย เบิ่งดูมีเล็บขบบ่
โอ้ย เข่าเล็บหมดแหม
เข่าเล็บหมด
เข้าขันส้มจะได้เข่าเล็บมัน
จังหวะ
เออ พอได้หัวตัวละ
เอา ผู้กินกันนัวไป
อืม
เออ
นัวนำกัน
นัวนำกัน
กินไปกินมาพอเล็บเล็บครบ บ่แม่นเล็บมือเด้เล็บตีน
<laughs> เว้าไปบรรยากาศใส่วิไลศิลป์ ครับ โอ้ จะรอเลยมีฮอดกล้องวงจรปิดอ่ะ
นี่เหรอ
เอาตีล่ะเอาตีล่ะ
เออจะซื้อจักบาทนี่
มาไล่หาย
เพิ่นซื้อมาให้
มาไล่หายซื้อกล้องมาติดเลยบัดเนี่ย
เมื่อไรหายมื้อนั้น12,000
เออ
ไผกล้ามาบ่บัดในกล้อง
เดี๋ยวเราจะซื้อมาให้ข่อยแหน่ข่อยจ่ายเงินดอก
เอาแม่
กล่องวงจรปิดนี่
ติดต้องติดแบบบ่บอกคนดิ
เพิ่นซื้อมาให้นี่
เออ
คันติดไว้บอกคนเขาก็ยินเป็นลักเอาฮอดกล้องพู้นแหล้ว แม่นบ่เจ้าว่า
บ่ผมก็สิตั้งไว้
เอามาตั้งไว้ที่เขาก็กุมเอาปั๊บเขาก็ถอดปลั๊กออกไปรีบเลย
เฮาเบิ่งในไสบัดนี้เฮาเบิ่งในไส ฮะเฮาเบิ่งในไส
เบิ่งในโทรศัพท์
เบิ่งในโทรศัพท์น่ะ
เจ้าเบิ่งได้บ่ในโทรศัพท์เจ้า
บ่ทันได้เฮ็ด เพราะว่ามันต้องเข้าเออโชว์ก่อนโชว์ก่อนหมุน
ตั้งตั้งให้นะ เดี๋ยว ตั้งไว้ซื่อให้เขารู้ว่ามีกล้อง
เออ เออ
มันหมุนได้รอบทิศทางเลยนี่
วงจรปิด บ่
เอ
มันจะหมุน
อย่างนำคนเลยเด้เซ็นเซอร์
จังซี่ของมันน่ะแล้วมันก็หมุนกลับ
ประมาณ1,000กว่าบาทบ่เนี่ยน่ะ
โอ้ยหลักร้อยก็มีหลักพันก็มีแล้วแต่ความชัด
เออ หาใหม่ได้จักอันเด้อ
โอ้ยเจ้าเข้าไปในอันลาซาด้านั่น
โอเค เต็มอยู่ติ
เข้าไปจังได๋ข่อยขับรถบ่เก่ง
ลาซาด้า
ลาซาด้าแหม
เออขับรถไปบ่ถึกแหม
บ่
เอาตายแล้ว
เอื้อตลกอ่ะสิเป็นได้ยอมบ่ตลกเจอพ่อพญา
ยอมแล้ว ยายไล่กับยายหมอดคือบ่พ้อกันจักเทื่อว่าหน้าฮ้านนี่
ถึงหันเนี่ยติ
ปีหน้าปีหน้า
เออ
ฮะ
ปีหน้า
เขียนบทใส่กันด้วยนะติ
ปีหน้า
ปีนี้แหละ
บ่ปีนี้มันสิปิดวงละ ปีนี้เอาตัวมันรอดก่อน
ผมห่อบ่งามดอกเด้อแต่ว่าห่อพอได้นั่น
แต่ว่าแซ่บแท้ล่ะ
ครับ
เบิ่งตาพี่น้อง มะม่วงเปียก
เจ้าว่าเจ้าไลฟ์สดได้เด้อป๊าดไลฟ์ได้อีหลีอะ
เดี๋ยว
สุดยอดอีหลีว่ะ
ย่างบ่พอสามก้าวดอก
เออ
หมุนติวติว
บ่
ว้าว มาเอาตัวสัญญาณโทรศัพท์ไปติดอยู่ปลายนู่นใช่ตรงนี้ชัดมากเลย
ขายวันนี้อัพพรุ่งนี้ค่ะ
บอกกันเลยว่าตรงนี้ชัดมาก ตรงเนี้ยเนี่ยเอาจริง
อยู่เม้นนี่บ่
เมี่ยนนี่
เออขึ้นไปนั่งเครื่องเม้น
เดี๋ยว
ก็มันมีนั่นไง
มึงเปิดประตูเข้าไปในๆฮะ
เออ
มีสายหล่อเด้
จุดไฟเผาเลยว่ะดิ
เออมีเสาอากาศอ่ะ
สายหล่ออยู่ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
ตัวดูดสัญญาณเลยเด้
เฮ้ยแต่พูด
3 ชั่วโมง
เรื่องจริงนะ
ถึงว่ามาตรงเนี้ยชัดมากเลยนะ เอาจริงๆ
เจ้าก็อยู่ทับโลดต่อ
เนี่ย เต็ม เนี่ย เต็มเลย
สายล่อฟ้า
ตรงนี้เต็ม เนี่ยนั่นดูดิ
ดีนะสายล่อฟ้า
เนี่ยเห็นไหมเต็มเลยเนี่ย
อืมเต็มอยู่
แต่ว่ายางไปหนาไปที่เงียบกิ๊บเลย
บ่ สัญญาณแล่นลงน้ำสร้างนี่เบิดติ
<laughs> บ่มีสัญญาณ
ฮะ
เออ
มันแล่นลงน้ำสร้างนี่เบิดติ
ฮะ อืม
อ่าชัดเจนมันแม่นอีหลีบ่พี่น้องสาธุ
ไป
สุดยอดเลยครับ
อีหลีบ่อยู่ตรงนี้
เมนูอาหารอีสานขอโทษขออภัยสำหรับผู้มากิน
ครับ
ครับ แต่ว่าคันพี่น้องอีสานเขาก็รู้ว่าความแซ่บมันคักส่ำใดล่ะ
<laughs> แม่น
เบิดอยู่หั่น
เออ
เออ
เดี๋ยวนี้มัน ไปไกลอยู่ดอก
ครับ
ทั่วโลกเพิ่นก็กิน
เดี๋ยวนี้เพิ่นกินแล้วเด้ นิยม
กินแล้วล่ะ
นิยมกินกันแล้วตั้งแต่มีคลิปมีหยังเพิ่นก็อยากลองเบิ่งคือซาซิมินี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
เพิ่นกินปลาดิบเนาะ
อืม
ทั้งญี่ปุ่น บ้านเฮาเห็นก็เป็นตาแซ่บ
กิน
เฮาก็มากิน
บริโภคเนื้อวัว
ครับ
สวัสดีครับ
เอ้าเจ้าคือบ่มาพี่ลูกกันล่ะ
ที่จริงแล้วทั้งใต้ก็ลงได้เด้ข่อยว่าจะลงไปอยู่นี่เดี๋ยวหนึ่ง
อ๋อ จ้าจ้า
นี่กระดูกอยู่ใกล้ๆคนนี้เด้ก็ได้
ฮะ
ดูกก็อยู่ใกล้ๆข่อยนี่เด้
ดูกหยัง
เพิ่นมากองไว้นี่แหมมีกระดูกขาวอากลากอยู่เพิ่นคือบ่ฝังเนาะ
โอ้ เพิ่นเก็บอันเอาเฉพาะอันแข็งแรงแข็งแรงใส่ถาดไว้ติ
อืม
ใส่โกดไว้
โอ้ก็เป็นคันแม่นเฮาเก็บหมดได้เด้เนาะเศษเศษเก็บหมดนะ
แม่นแม่น เอาไปลอยอังคารพุ่นแล้ว
แม่น
ไปลองน้ำพุ่นแล้ว
ไว้นี่ไหมขาวอากลากอยู่นี่ขออภัยเพิ่นแล้วล่ะขออยู่กันเด้อวะ
ลูกหลานมาหาอยู่หากิน
บ้านต่างเมืองอย่ามาทักมาทวงอย่ามาซูนมาตองกันห้วยไสล่ะผู้เฮ็ดอันร้อยเลือดไว้นี่ไปทางใดล่ะเหรอ
ผู้ใดพ่อเลินบ่
อันขับรถ
แม่นพ่อเลิน
การใช่ไหม
พ่อเลินพ่อเลิน
เราอยู่ไปนอนบ้านเฮาเราเอา
เออ
บอสบ่ทันได้เข้ามาเนาะ
ยังครับ เราอยู่บ่ไกลบ้านแล้วเดี๋ยวเราก็แล่นจันมาคราวเดียวฮอดเสร็จแล้ว
กำลังเข้ามา
ผู้จัดการมามื้อนี้บ่ผู้จัดการ หลายคนคอมเมนต์ถามว่าเอาผู้จัดการมาเดียวลาออกแล้วบ่ว่าซั่นผู้จัดการมาเดียวไปธุระสองมื้อให้พี่นิกกี้
ครบแล้วเด้เนาะ
ครับเทียนครับแล้วอีมาวันที่19นี่แหละเสียงแล้วว่า
เราไปยังเกาะ
ไปหาแฟน
ทหารติ
พาแฟนไปคัดทหาร พาแฟนไปมอบตัว
อืม
ว่าผัดแรกดิ <laughs> ผู้จัดการมาเดียวพอใจหลายเด้อมื้ออื่นอยู่สูงเนินเนาะ
สูงเนิน
เพิ่นให้โชว์มื้อใดก็โอหักเสมอลืมแล้วก็เห็นซ้อมมื้อเดียวคือมิจิลี
จังหวะม่วนได้เพิ่งนี่
โอมเอ้ยนั่นน่ะติ
คันแม่นเล่นเต็มๆม่วนเด้
แม่นให้เพิ่นแกะดีๆมื้อนั้นดนตรีก็ยังบ่เป๊ะปานใดนั่น
ยัง
โอ้แต่ว่าร้องคือต้นฉบับคักไอ้หมอดร้องเหมือนผมฟังเบิ่ง
คือบ่
คือ
แต่ว่ายอมใจอยู่เด้
เออ
ยอมใจเราร้องเพลงข่อยได้
ผมมักเนาะผมมักว่าวิ่งเว้ามักว่าหมู่นี้อีก
เสี่ยนนท์
ผมมักภาษาโคราช
อืม
ก็มีเสียมีเสียงแหละว่าค่อยมักเนาะม่วนดอกภาษาโคราช
มีเสี่ยอยู่โคราชคือกันบ่
แม่นอยู่อันย้ายนั่นแท้ต้นกำเนิดตระกูลเพิ่นอยู่
แม่นชัยภูมิก็
เพิ่นเอิ้นประคำแต่ก่อน
หลายๆอำเภอกับประคำ
พระทองคำนี่แหละรวด
โอ้พระทองคำกับเมือง
ครับ
ภาษาโคราชคักๆนั่นเนาะ
ครับ
ว่าเขามาแล้วครับ
อยู่ติดเขตเด้
เพื่อได้ออกบ่ได้
มาแล้วบอสโจโอ้ยเมื่อคืนนี่ลอกกันกินบ่พริกจะว่าแสบดากเบิด ไปเฮ็ดคลิปไหม
บ่
ให้กินอีหลีไหม
<laughs>
เป่ายิงฉุบกันไหมแล้วก็เติมพริกผงใส่ข้าวปุ้นไหม แพ้แล้ว สี่ตาห้าตาก็แพ้แล้วเบิดไหม แสบดากเบิดเลย มาแล้วครับ
มื้อนี้คิดคอนเทนต์อีหยังบุมื้อนี้
เพิ่นต้องมีแนวเฮ็ดจังได๋ล่ะทุกมื้อ
ครับคนหนึ่งด้วย
พูดล่ะ
โอ้ใส่เสียไหม
เราใส่เสียไร กระแจงบ่
ถึงไหนกลับรถ
มันคือของมัน
นี่คือออกได้
อีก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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายคลิปอยู่นี่ แต่ว่าก็หยิบไปอัพอยู่ เครื่องกิโล
มอไซค์เพิ่นขี่ไปยัง บ่มีกุญแจเพิ่นล็อกคอไว้ ของแท้ดิอู้แล่นแล่นแล่น อีหลีบ่ อีหลีบ่ ตัวเต็กัน
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องตำนี้ครับ
แล่นไปละ